สวัสดีครับ วันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำความรู้สาระดีๆ มามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ไม่ได้มาออกรถหรือมาซื้อรถจักรยานยนต์แต่อย่างใดนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมรถจักรยานยนต์นะครับ แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะครับ ก็คือจักรยานยนต์ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ จะเป็นจักรยานยนต์รุ่นเก่าๆรุ่นโบราณนะครับ ที่มีขายมากว่า 50 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ ย้อนกลับไปในอดีตนะครับ สมัยคุณพ่อคุณแม่เรานะครับ ที่เริ่มมีจักรยานยนต์นะครับ ว่ามันมีจักรยานยนต์รุ่นไหนชนิดไหนบ้างนะครับ และสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมงนะครับ นี่นะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ก่อตั้งมากว่า 50 ปีแล้วนะครับ อยู่ในตำบลท่าเรือนะครับอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมงแห่งนี้นะครับ ว่า ในอดีตนะครับ มีรถจักรยานยนต์เก่าๆแบบไหนบ้างนะครับ และมีรุ่นไหนบ้างนะครับ เท่าที่ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆชมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันเลยละครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ เข้ามาในพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมงนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ที่นี่นะครับก็จะอยู่ติดตรงถนนบริเวณด้านหน้านะครับ ของ อำเภอท่าเรือนะครับ หรือว่าตลาดท่าเรือเรานั่นเองนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามานะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ น้องๆนะครับ ที่อยู่บริเวณเคาน์เตอร์นะครับ หรือว่าแผนกอะไหล่ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถจอดรถนะครับ ได้บริเวณด้านหน้านี้ตลอดเลยครับริมชายถนนนี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับก็มีค่าบำรุงสถานที่นะครับ 50 บาทต่อ1ท่านนะครับ นี่นะครับท่านเพื่อนก็จะได้ตั๋วในลักษณะแบบนี้นะครับ ติดต่อน้องๆนะครับ ก็จะมีตั๋วจำหน่ายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นป้ายนะครับ เกี่ยวกับประวัติของ พิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่มาท่องเที่ยวนะครับ ก็ดูนะครับว่าที่นี่มีประวัติความยาวนานขนาดไหนนะครับ และนี่ก็เป็นแถบติดสติกเกอร์นะครับ นี่นะครับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ก็สามารถนำสติกเกอร์นะครับของท่านมาแปะไว้เป็นที่ระลึกสำหรับที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปด้านในนะครับ ชมว่าที่นี่มีรถจักรยานยนต์เก่าๆรุ่นไหนบ้างครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับเข้ามาภายในอาคารนะครับของพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมงนะครับที่นี่เป็นศูนย์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฮอนด้านะครับก็จะมีรถจักรยานยนต์จำหน่ายและแผนกบริการอะไหล่อยู่ด้านนู้นนะครับ นี่นะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆนะครับจอดอยู่ด้านหน้านะครับแต่เมื่อเราเข้ามาด้านในนะครับอันนี้ก็เป็น รถจักรยานยนต์นะครับในรุ่นโบราณนะครับเข้ามานะครับเพื่อนๆเลี้ยวขวาเข้ามานะครับนี่นะครับก็จะมีทั้งจักรยานนะครับที่ติดเครื่องนะครับ นี่นะครับรถจักรยานยนต์รุ่นต่างๆนะครับ นี่นะครับโบราณมากเลยนะครับที่เพื่อนๆจะไม่สามารถหาชมได้นะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็เดินมาอันนี้ ตัวแรงเลยละครับ Honda Nova Sonic นะครับในยุคก่อนนะครับเป็น4จังหวะตัวแรกๆเลยนะครับที่มีความแรงนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังให้ความนิยมอยู่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆนะครับเดินชมรถจักรยานยนต์เก่าๆนะครับอันนี้ก็เป็น Yamaha Mate 80 นะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นเก่ามากเลยครับ Y80 นะครับก็จะมีป้ายบอกชื่อรุ่นไว้นะครับ เพื่อนๆนะครับที่รุ่นใหม่ๆนะครับที่เกิดไม่ทันนะครับว่ามีรถจักรยานยนต์รุ่นไหนบ้างในอดีตนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาชมที่นี่ได้นะครับเพราะที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมรถจักรยานยนต์นานาชนิดเลยนะครับที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha Kawasaki และ Suzuki นะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นยุคโด่งดังนะครับของรถจักรยานยนต์2จังหวะนะครับ นี่นะครับที่จะถูกจัดแสดงและโชว์ไว้แบบนี้เลยนะครับค่อนข้างเยอะครับ และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับคาวาซากิรีโอนะครับหรือจะมีอีกแบรนด์หนึ่งก็คือคาวาซากิทักซิโดนะครับอยู่ด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับก็เป็นรถกระเทยนะครับทรงยอดฮิตเลยนะครับและมีความแรงค่อนข้างสูงนะครับ นี่นะครับก็ที่นี่นะครับพิพิธภัณฑ์โล้วเฮงหมงนะครับก็จัดแสดงไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าในอดีตนะครับมีรถอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นรถที่ ไม่เดิมนะครับมีการตกแต่งนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับเดินมาพบเจอนะครับเจ้า Yamaha JRS นะครับปี 1994 นะครับอันนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์ 120 cc 2 จังหวะนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ นี่นะครับในยุค 90 นะครับ วัยรุ่นชอบมากเลยครับมันเป็นคู่แข่งของ Honda Dash นะครับ แต่เจ้า JR นี่จะเสียเปรียบตรงไม่มีหม้อน้ำนะครับแล้วเป็นรถที่ค่อนข้างเอามาแต่งแล้วค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ ถึงยุค 90 นะครับที่มีออกมาจำหน่ายในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็เป็นรถในสนามแข่งเมื่อสมัยก่อนเลยนะครับอันนี้ก็เป็น Yamaha Speed นะครับ นี่นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ที่เป็นรถแข่งนะครับ นี่นะครับก็มีออกมาจำหน่ายในช่วงยุคนั้นนะครับค่อนข้างน้อยนะครับ นี่นะครับที่นี่ก็มีจัดแสดงให้เพื่อนๆชมนะครับ สำหรับสาย Enduro ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น Yamaha รุ่นเก่าๆนะครับ นี่นะครับเป็นรถจักรยานยนต์วิบากรุ่นเก่าๆเลยนะครับนี่นะครับ พิพิธภัณฑ์โล้วเฮงหมงนะครับก็นำมาจัดแสดงให้เพื่อนๆชมนะครับบางรุ่นนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็ยังไม่ทันเลยนะครับ นี่นะครับที่นี่ก็รวบรวมไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับพร้อมกับมีป้ายบอกนะครับว่าเป็นชื่อรุ่นอะไรนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถมาชมที่นี่ได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับนี่ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆมาสะดุดตาเนี่ยนะครับก็คือเจ้า Suzuki Sprinter 110 SR นะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรถกระเทยในยุคแรกๆเลยนะครับที่ เป็นลักษณะลูกสูบนอนนะครับแล้วก็มีความแรงมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ นำมาให้เพื่อนๆชมนะครับในยุค 90 นะครับ นี่นะครับคาวาซากิวิกเตอร์นะครับตัวนี้เป็นวิกเตอร์ S นะครับเป็นล้อซี่ลวด นี่นะครับวิกเตอร์นี้จะมีหลายตัวนะครับมีวิกเตอร์ M วิกเตอร์ S นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปในรุ่นล้อแม็กล้อซี่ลวดนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างแรงอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับก็จะสู้พวก KR Serpico ไม่ได้นะครับแล้วก็ ตำรวจนะครับในบ้านเรานะครับก็ใช้เจ้ารุ่นนี้เหมือนกันนะครับในสมัยก่อนนะครับ และสำหรับอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะนำเสนอนะครับ นี่คือต้นเหตุเลยนะครับของคำนิยามที่เรียกว่ารถกระเทยนะครับ รถกระเทยในสมัยก่อนนะครับ ที่เรียกกันนะครับ ว่ารถจักรยานยนต์เป็นรถกระเทยนะครับ ก็คือเป็นลักษณะรถจักรยานยนต์ผู้หญิงแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีคลัตช์ครับ นี่นะครับ มันก็มาจากเจ้าคันนี้แล้วครับ Yamaha ZR นะครับ นี่นะครับ เป็นรถมีหม้อน้ำนะครับ รุ่นนี้ นะครับนี่นะครับจะมีหม้อน้ำนะครับ แต่ว่าสามารถบีบคลัตช์ได้นะครับ เป็นคลัตช์แท้นะครับ เหมือนรถจักรยานยนต์ผู้ชายเลยนะครับ ทำให้มีการเรียกจักรยานยนต์รุ่นนี้ว่าเป็นรถกระเทยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Yamaha JR นะครับ แล้วก็ Honda Nova Dash นะครับ ในยุคนั้นนะครับ ก็สามารถบีบคลัตช์เหมือนรถจักรยานยนต์ผู้ชายทั่วไปได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็คือ Yamaha Bell R นะครับปี 1992 นะครับ100 cc นะครับ นี่นะครับในยุคนี้นะครับก็ยังมีขับกันอยู่นะครับขับขี่กันตามท้องถนนอยู่นะครับ เพราะว่าวัยรุ่นได้รับความนิยมนะครับ นี่นะครับเป็น Yamaha Bell R นะครับก็เป็นต้น แรกๆเลยนะครับของรถทรงผู้หญิงนะครับ นี่นะครับก็คันนี้ก็จะก่อนพวก ZR JR นะครับก็จะมี Bell R มาก่อนแล้วครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับที่ช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆมาชมนะครับ อันนี้ก็คือ Yamaha Bell 80 นะครับ ปี 1981 นะครับ อันนี้จะเริ่มต้นมาตั้งแต่ 80 cc นะครับ ก่อน Bell R นะครับที่เป็น 100 cc นะครับนี่นะครับก็เป็น Bell 80 นะครับ นี่นะครับที่นี่ก็มีให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่นะครับก็เป็น Yamaha Bell 80S นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 80 cc เหมือนกันครับในยุคแรกๆนะครับของรถจักรยานยนต์ผู้หญิงนะครับ สำหรับพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมงนะครับนี่นะครับก็ มีการจัดแสดงไว้เป็นชั้นๆแบบนี้ด้วยนะครับนี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะชั้นๆแบบนี้นะครับเอารถจักรยานยนต์ขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ นี่นะครับเป็นห้องจัดแสดงที่กว้างมากเลยนะครับรวมถึงนี่นะครับด้านคานด้านบนนะครับก็ รวมมอเตอร์ไซค์ไว้ทั้งหมดเลยนะครับด้านบนนะครับเป็นคาวาซากิทั้งหมดเลยนะครับไล่ตั้งแต่วิกเตอร์นะครับ KR Serpico นะครับแล้วก็อันนู้นเป็น Yamaha TZM นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับด้านบนนี่นะครับ ก็เป็นตระกูลคาวาซากิทั้งหมดนะครับอันนี้เซอร์ปิโก้นะครับ นี่ KR นะครับ150นะครับวิกเตอร์นะครับมีหมดเลยนะครับอยู่ด้านบน AR Micro นะครับมีหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับของ Yamaha นะครับ อันนี้เป็น TZR นะครับ150 cc นะครับเป็นรถ150 cc ยุคสมัยก่อนนะครับที่ มีนิยามว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนะครับนี่นะครับเจ้า TZR 150 นะครับ แล้วก็มารุ่นต่อมานะครับก็เป็น TZM นะครับ นี่ครับอันนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับเป็นรถในยุค 90 นะครับเมื่อก่อนราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นป้ายโฆษณารถจักรยานยนต์ในสมัยก่อนนะครับที่ติดตาม ร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์นะครับ ที่นี่นะครับก็พิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมงนะครับจะมีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าโล้วเฮงหมงนะครับในสมัยก่อนนี้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเป็นหลักเลยนะครับ นี่นะครับก็เลยมีรถจักรยานยนต์ค่อนข้างเยอะนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆชมในพิพิธภัณฑ์มาเรื่อยๆนะครับที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับรถจักรยานยนต์นะครับ เพื่อนๆที่ต้องการมาดูรถในยุคเก่าๆนะครับ2จังหวะ4จังหวะในยุคแรกๆนะครับก็สามารถมาชมที่นี่ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ได้พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมงนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ในตำบลท่าเรืออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพื่อนๆมาไม่ถูกนะครับ ก็สามารถปักหมุด GPS มาได้เลยนะครับ ที่นี่เป็นร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฮอนด้านะครับ ที่เป็นร้านค่อนข้างใหญ่ในอำเภอท่าเรือนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งส่วนนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะถูกจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับรถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมงนะครับ นี่นะครับที่นี่นะครับมีรถจักรยานยนต์เก่านะครับ หลายร้อยคันเลยนะครับ ก็จะถูกจัดแสดงไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ที่เรามีใช้มาประมาณ 50 ปีที่แล้วนะครับ เพื่อนๆที่เกิดมาไม่ทันนะครับ หรือว่าไม่เคยเห็นนะครับ ก็จะที่นี่ก็จะมีรถจักรยานยนต์รุ่นแปลกๆให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่นะครับที่นี่ก็เก็บบัตรค่าเข้าชมนะครับ คนละ 50 บาทนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาซื้อตั๋วบริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะครับ พิพิธภัณฑ์ที่นี่นะครับจะเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เพื่อนๆที่ผ่านมาทางอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็สามารถแวะมาดูสถานที่แห่งนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีรถที่เพื่อนๆนะครับ ไม่เคยเห็นและแปลกตามากๆเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ต้องลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่ง หรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ หรือทำอะไรนะครับที่ให้เพื่อนๆได้รับความรู้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ